เริ่มใช้มามือถือไม้ในปีนี้เป็นปีที่สี่เลยนะครั้งแรกเราใช้กับทุเรียนซึ่งมันตอบรับได้ผลดีหลังจากนั้นสี่สองปีก็มาเริ่มใช้กับยางแปลงนี้นะที่เริ่มใช้นี่ครับจำนวนสิบเก้ารายจากเมื่อก่อนคนกรีดนี่จะกรีดได้ประมาณสามสิบแปดถึงสี่สิบแผ่น หลังจากใช้มือถือไม้มาสองรอบคือสองปี เราจะใจได้น้ำยางจากสี่สิบแผ่นนี่ขึ้นเป็นห้าสิบหกเกือบหกสิบแผ่นเลยค่ะนั่นคือ ผลดีของการใช้มือถือไม้ค่ะมันได้จำนวนแผ่นน้ำยางมากขึ้นแล้วก็น้ำหนักก็เพิ่มขึ้นจากแผ่นหนึ่งกิโลสองตอนนี้ตกแผ่นหนึ่งกิโลครึ่งกิโลหกค่ะพอเราใส่ยางไปนี่เราจะรู้ว่าผลที่ได้รับนะคะ น้ำยางเนี่ยจะมากขึ้นน้ำหนักจะดีขึ้นแล้วก็หน้ายางนี่จะนิ่มถามว่าดีไหมดีมากเพราะว่าจากที่ว่าเมื่อก่อนใช้เคมีต้นทุนสูงแต่พอหันมาใช้อินทรีย์มือถือไม้เนี่ยลดต้นทุนลงได้ ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยในครั้งแรกนะคะแต่ผลตอบรับที่เราได้อะปริมาณยางได้เพิ่มขึ้นน้ำหนักยางได้มากขึ้น ทำให้เราได้เงินจำนวนเลือเลือจากหักค่าใช้จ่ายแล้วเป็นจำนวนที่มากกว่าเดิม ผลตอบรับดีมากค่ะยืนยันจากผู้ใช้จริงเลยค่ะ